ไม่อยากสมองเสื่อมไวนะครับ ให้ระวังสิ่งเหล่านี้นะครับ หลายๆ คนบอกว่าสมองเสื่อมเนี่ยมันเป็นตามอายุ ผมบอกว่านั่นคือความเชื่อเก่าแล้วนะครับ ในปัจจุบันเราได้รับการพิสูจน์แล้วว่าจริง ๆ แล้วมีคนบนโลกใบนี้ถ้าเราไปศึกษาดูนะครับ มีนักวิทยาศาสตร์ มีนักดนตรี มีผู้คุมวงออเคสตรานะครับ มีคนเยอะมากเลยที่อายุประมาณ 80-90 แล้วแต่สมองยังเฉียบคมอยู่นะครับ ยังสามารถเรียนรู้ภาษาใหม่ๆ เรียนรู้วิชาใหม่ๆ ทักษะใหม่ๆ กีฬาใหม่ๆ ได้นะครับ แล้วคนเหล่านี้เขามีเคล็ดลับอะไรนะครับ ข้อแรกสำคัญมากเลยก็คือ อย่าหยุดเรียนรู้ สมองของเราเนี่ยมันถูกกระตุ้นตลอดเวลาด้วยความรู้ใหม่ ดังนั้นใครก็ตามที่เล่นดนตรีเพลงใหม่ๆ เล่นกีฬาชนิดใหม่ๆ ไปท่องเที่ยวในที่ใหม่ๆ อ่านหนังสือเล่มใหม่ๆนะครับ ฝึกทักษะทำอาหารใหม่ๆนะครับ ทุกอย่างที่เป็นความรู้ใหม่ที่ไม่ซ้ำกับของเดิม สิ่งที่เกิดขึ้นคือความรู้จะไปกระตุ้นนะครับ เซลล์สมองให้มีการแบ่งตัวมากขึ้น เพราะมีการแบ่งตัวมากขึ้น สมองของเราก็จะไม่ฝ่อครับ สมองของเราเนี่ยก็จะ กระตุ้นความจำอยู่ตลอดเวลานะครับ ข้อที่ 2เขาบอกว่าการกินอาหารเกินความจำเป็นโดยเฉพาะข้าวแป้งน้ำตาลที่เกินความจำเป็น พอเรากินเกินความจำเป็นเนี่ยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยบางคนอาจจะอ้วนลงพุง บางคนอาจจะมีไขมันในเลือดส่วนเกินเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้เป็นโรคสมองเสื่อมได้เร็ว ดังนั้นการที่กินอาหารมากเกินไปอาจจะไม่ค่อยดี แต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะแล้วฉันจะรู้ได้ไงนะครับว่าฉันจะสามารถนะครับป้องกันได้ยังไง เขาบอกว่ามันจะมีโปรตีนชนิดหนึ่งชื่อโปรตีนชื่อเบต้าอะไมลอยด์นะครับ เบต้าอะไมลอยด์เนี่ยเป็นโปรตีนที่มักจะเกิดขึ้นเวลาที่เรากินสารอาหารจำพวกข้าวแป้งน้ำตาลเกินความจำเป็นบ่อยๆนะครับ เราอาจจะไม่ต้องตรวจสอบก็ได้ แต่ทุกคนมีแน่นอนนะครับ ถ้าเรากินข้าวแป้งน้ำตาลเกินความจำเป็นจนไขมันในเส้นเลือดเราขึ้นหรือเราอ้วนขึ้นนะครับ พวกนี้จะมีเบต้าอะไมลอยด์เกิดขึ้นในร่างกายนะครับ ดังนั้นวิธีการก็คือให้เราลดความอ้วน รอบเอวไม่ควรเกิน 35 นิ้วในผู้หญิงนะและ 37 นิ้วในผู้ชายนะครับ ถ้าใครมีรอบเอวเกินกว่านี้ แนะนำให้ลดรอบเอวลงนะครับ จะช่วยลดโอกาสการเกิดโรคสมองเสื่อมได้ ข้อที่3นะครับก็คือรับประทานไขมันที่มาจากธรรมชาตินะครับ ไขมันจากธรรมชาติไม่ได้บอกให้กินน้ำมันพืช ไม่ได้บอกให้กินน้ำมันหมูนะครับ เนื่องจากเซลล์สมองส่วนใหญ่ถ้าเราไปเรียนดูนะ ส่วนใหญ่แล้วจะประกอบด้วยน้ำไขมันและโปรตีน งั้นในไขมันดีเราสามารถหารับประทานได้ตั้งแต่กอไก่นะครับ รับประทานจากถั่ว ขอไข่รับประทานจากธัญพืช คอควายอาจจะรับประทานจากผักผลไม้บางชนิดที่มีไขมันดีเช่นอะโวคาโดนะครับ หรืออาจจะรับประทานจากอาหารเสริมก็ได้ อาหารเสริมที่ผมรับประทานประจำเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากน้ำมันปลา เพราะว่าน้ำมันปลาหรือ fish oil เนี่ยเขามีงานวิจัยบอกว่ามันมีโอเมก้า 3 ที่เราเรียกชื่อยาวๆว่า EPA กับ DHA นะครับ มันมีงานวิจัยว่ามันช่วยบำรุงสมอง บำรุงดวงตาได้ ดังนั้นใครก็ตามนะครับที่รับประทานถั่วธัญพืชอยู่แล้วนะครับ ก็รับประทานต่อไปนะครับ ใครที่ชอบรับประทานอะโวคาโดหรือผักผลไม้ที่มีไขมันดีเป็นส่วนประกอบก็รับประทานต่อไป ส่วนใครก็ตามรู้สึกว่าไม่ได้รับประทาน 2 ข้อแรกอย่างเพียงพอนะครับ สามารถเลือกรับประทานเป็น โปรตีนจากปลาทะเลก็ได้ หรือว่าเป็นปลาน้ำจืดก็ได้ครับ ที่มีไขมันเป็นส่วนประกอบ หรืออาจจะรับประทานเป็นอาหารเสริมแบบผมก็ได้ โดยปกติผมจะทานนูวิทอยู่ประมาณ 1-2 เม็ดต่อวัน โดยการรับประทานพร้อมกับอาหารเนี่ยจะช่วยทำให้ตัวไขมันเหล่านี้เนี่ยแตกตัวและดูดซึมได้ดีนะครับ ใครอยากดูนูวิทนะครับว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างที่ใช้บำรุงสมองและระบบประสาทนะครับบำรุงดวงตานะครับ สามารถพิมพ์คำว่านูวิทได้เลยนะครับ หรือสอบถามทีมงานที่ LINE @dr.team หรือ Inbox ของ Facebook ก็ได้นะครับ รักทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามที่ชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ สามารถนะครับติดตามหมอทีมได้ใน YouTube Facebook IG TikTok แล้วก็ Twitter ในชื่อของหมอทีม Dr. Team สามารถ search ใน Google ได้เลยนะครับ รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ